สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้ค่ะต่ายจะมาแนะนำวิธีการเลี้ยงบอนสีนะคะ ใครที่กำลังเลี้ยงบอนสีอยู่ในขณะนี้นะคะ แล้วก็อยากให้ใบของเขาเนี่ยใหญ่แบบนี้เลยค่ะทุกคนเนี่ยค่ะ เปรียบเทียบจากฝ่ามือของต่ายเองนะคะ นี่นะคะ ใหญ่มากๆเลยนะ ใครอยากได้บอนสีใบใหญ่ใบแข็งแรงแบบนี้นะคะ วันนี้ต่ายมีสูตรดีๆมาแนะนำค่ะ ใครที่ไม่มีปุ๋ย ไม่มีน้ำหมักจุลินทรีย์อะไรเลยนะคะ ใช้สูตรนี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะทุกคนใครที่กำลังเลี้ยงบอนสีอยู่นะคะ แล้วก็ไม่มีปุ๋ยอะไรเลยนะคะ วันนี้ต่ายจะมาแนะนำนะคะ ให้ใช้นมจืดค่ะ เป็นรสจืดนะคะ จะเป็นนมยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ขอเป็นรสจืดนะคะ ทุกคนในนมเนี่ยเขาก็จะมีนี่เลยนะคะ แคลเซียมสูงนะคะ วิตามินสูงนะ มีธาตุเหล็กนะคะ วิตามิน A วิตามิน B6 วิตามิน C ด้วยนะคะ และอย่างที่เราทราบกันดีว่าในนมเนี่ยมีโปรตีนสูงมากๆเลยค่ะทุกคน ใครไม่มีปุ๋ยไม่มีน้ำหมักอะไรต่างๆ ใช้นมกล่องได้เลยนะคะ ขอเป็นรสจืดนะ ทีนี้ค่ะวิธีการใช้นะคะ เราก็นำน้ำเปล่ามาประมาณ 10 ลิตรค่ะ นี่นะคะต่ายก็ได้เตรียมน้ำไว้แล้วนะ นี่เลย 10 ลิตรนะคะ อยู่ในบัวรดน้ำแบบนี้ แล้วก็ เทนมลงไปครึ่งกล่องค่ะทุกคน ใช้ครึ่งกล่องนะ ทีนี้ใครกะไม่ถูกว่าครึ่งกล่องเนี่ยปริมาณไหนนะคะ เราก็เทลงภาชนะอื่นก่อนก็ได้ค่ะ เนี่ยค่ะ ต่ายก็เตรียมภาชนะนะคะ พลาสติกธรรมดาทั่วๆไปนะ เราก็เทลงไปเลย 1 กล่องนะคะ นี่เททั้งหมดเลยค่ะ แล้วก็ เทเราก็กะเอานะคะ ว่าเทลงไปครึ่งภาชนะนะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้ แล้วก็คนๆให้เข้ากันนะคะ หลังจากนั้นก็ราดรดได้เลยค่ะ นี่ค่ะ สูตรนี้นะคะก็จะช่วยบำรุงใบนะคะ บำรุงลำต้น ช่วยในเรื่องของการแตกกอใหม่นะ ตัวนี้เป็นผีเสื้อชมพูค่ะทุกคนเนี่ยแต่เอาให้ดูนี่ค่ะ ผีเสื้อชมพูนะคะ ต่ายปลูกโดยการใช้หัวนะคะ ราดรดด้วยนมจืด เขาก็จะแตกใบใหม่ออกมาเร่งการเจริญเติบโตค่ะ แล้วก็ใบเนี่ยจะมีความแข็งแรงด้วยนะคะ เราลองสังเกตดูนะ ถ้าเกิดว่ารดด้วยนมสดเนี่ย สูตรนี้นะคะ ลืมบอกไปว่าเดือนหนึ่งแต่จะใช้ประมาณ 2-3 ครั้งนะคะ พอเรารดด้วยนมสดไปเรื่อยๆเนี่ย เราจะเห็นได้เลยว่าใบนะคะ มีความแข็งแรงขึ้นมากๆค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนะคะสำหรับนกกระทากระถางนี้เนาะ เขาจะแตกใบใหม่นะคะ บางคนเรียกว่าหลอดนะ แตกหลอดใหม่ออกมาดีมากเลยค่ะทุกคนนี่ค่ะ นี่นะคะ แตกหลอดใหม่ แตกใบใหม่ออกมาเรื่อยๆเลยค่ะ หลายๆยอดเลยนะเนี่ยค่ะ สูตรนี้เลยค่ะ ใช้ดีเชียวนะคะ นี่เลย นี่ นะคะ คือการแตกหลอดใหม่ของนกกระทานะคะ และที่สำคัญที่ต่ายให้ดู นกกระทาใบนี้นะคะ ใหญ่มากๆจริงๆค่ะทุกคน ใบใหญ่สุดเลยนี่ค่ะ ใบใหญ่มาก ใหญ่กว่าฝ่ามือต่ายเยอะเลยนะคะ นี่ค่ะ นะ ต่ายก็รดบำรุงด้วยนมสดนี้เลยค่ะ เดือนหนึ่งก็จะใช้อยู่ประมาณ 2-3 ครั้งนะคะ ใช้รดอโกนิมาได้เหมือนกันนะคะ ใครที่ปลูกอโกนิมาอยู่ใช้ราดรดด้วยนมสดได้เลยนะคะ เป็นนมจืดนะคะทุกคน ต้นนี้โดนแมลงกัดกิน โดนหนอนกัดกินนะคะ เนี่ยค่ะ อโกนิมา หรือจะราดรดบอนสีก็ได้เลยค่ะ ช่วยในเรื่องของการแตกกอ แตกใบใหม่ แตกหลอดใหม่นะคะ นี่ค่ะ ราดรดไปเลยนะคะ ทางนี้มงกุฎเพชรนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ มีทั้งใบชมพูนะคะ เขียวนะ เนี่ยค่ะ ลักษณะนี้ ทีนี้นะคะ ต่ายจะมาเสริมอีกนิดนึงค่ะ การรดบอนสีนะคะ โดยการใช้นมจืดแบบนี้เนี่ย จะช่วยให้ก้านนะคะ มีความแข็งแรงขึ้นด้วยนะคะ ลองสังเกตเวลาช่วงที่เราใช้เนี่ย แล้วก็มีลมแรงๆนะคะ ก้านเขาจะไม่หักไม่ล้มลงง่ายๆนะ ไม่พอเท่านั้นค่ะ กระดูกใบนะคะ ตรงนี้เขาจะเรียกว่ากระดูกใบนะ กระดูกใบเนี่ยก็จะมีความชัดนะคะ สีชัดเจนด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ อย่างนี้นะ นี่ค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ นี่คือนกกระทานะ เนี่ยค่ะ หลังจากที่เราบำรุงดูแลไปเดือนหนึ่งใช้เพียง 2-3 ครั้งเท่านั้นค่ะทุกคน ก็จะช่วยบำรุงช่วยในเรื่องของการเลี้ยงบอนสีนะ ให้สวยงามตามที่เราต้องการเลยค่ะ และนะคะ แต่อยากจะบอกว่านอกจากจะใช้กับบอนสีหรือว่าอโกนิมาแล้ว ยังสามารถใช้กับพืชผักเราได้ด้วยเช่นกันค่ะ ก็การใช้นมจืดแบบนี้เนี่ยจะช่วยให้พืชผักของเรามีรสชาติดี ผักใบเขียวแข็งแรงนะคะ น้ำที่เราเทผสมนมจืดอยู่ในนี้แล้วนะคะ ทุกคนเนี่ย เราใช้ครั้งเดียวให้หมดเลยนะคะ นมครึ่งกล่องนะคะ เทรวมกับน้ำปริมาณ 10-15 ลิตร แล้วก็ใช้ให้หมดทีเดียวเลยนะคะ ส่วนนมที่เหลือตรงนี้นะคะ นี่นมที่เราเทไว้อีกครึ่งถ้วยแบบนี้นะคะ ต่ายก็จะใช้ให้หมดภายในวันนี้เลยนะ จะนำไปราดรดพืชผักอื่นๆด้วยนะคะ หรือถ้าใครปลูกน้อยไม่กี่กระถางนะคะ แนะนำว่าอย่าเทออกจาก นมกล่องทั้งหมดแล้วกันนะคะ อย่าเทออกจากกล่องให้เทกะดูแค่ครึ่งเดียว จะได้เหลืออยู่ในกล่องครึ่งนึง แล้วเราก็นำไปแช่ตู้เย็นไว้ใช้ครั้งต่อไปได้นั่นเองค่ะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยต่ายก็จะนำไปราดรดพืชผักสวนครัวอยู่แล้วนะคะ วันนี้ก็เลยมาเทใช้ทั้งหมดเลยนะคะ แต่ทีนี้เราจะใช้ในบัวรดน้ำนี้ให้หมดก่อนนะ หลังจากนั้นต่ายก็จะค่อยมาผสมตัวนี้ค่ะ นี่ค่ะ นอกจากราดรดนะคะ ไม้ดอกไม้ประดับแล้วนะคะ พืชผักสวนครัวก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะ ทั้งคะน้าอีออมนะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยนะคะทุกคน สูตรนี้นะคะสามารถใช้ได้เดือนหนึ่งนะคะ 2 ครั้งถึง 3 ครั้งเลยค่ะ ลองทำตามกันดูนะคะ ง่ายๆแบบนี้นะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ